บรรยายต่อครับอาจารย์สมิงนำท่านผอ.อุทิศครับ
เชิญพอที่ครับเชิญครับ
อ่ะ มาลุ้นกันต่อครับมวยหญิงครับคู่ที่สองวันนี้
คู่แรกเปิดหัวด้วยมวยชายคู่ที่สองมามวยหญิงค่ะ
ภู ภูสิงห์กับเสลภูมิครับ ศรีสะเกษกับร้อยเอ็ดครับเมืองเกินร้อย
ไม่มีแรงกดดันนะสามยกนะหมอต้นกล้าวันนี้มวยของเราสี่สิบกว่าคู่
เอาละครับอาจารย์สุนทรศรีบัวลาครับทำหน้าที่ต่อครับคู่ที่สอง จากมวยดีวิถีไทยพี่น้องรู้จักดีครับ แล้วก็หลายๆศึกผ่านมาแล้ว อ่ะดูครับอาจารย์สุนทร จากอัศวินดำตอนนี้อยู่ มวยดีวิถีไทย แล้วก็หลายๆศึกครับ
ยินดีต้อนรับอาจารย์สมชายแผ่นศิลาครับนี่ครับตัวจริงเสียงจริงที่ใหญ่นะครับจากมหาชนะชัย
อ่ะดู
ทีมงานโปรโมเตอร์คนจัดรายการสุดยอดผลงานนะเหี่ยวดำนะ เออ เออทีมงานจากหอวังนี่ทีมงานเขตติดต่อระหว่างมหาชนะชัยกับหอวัง
อ่ะ
อาจารย์สมชายแผ่นศิลาครับยินดีต้อนรับครับ
เอาละครับมาดูการคล้องลัดเลาะเกาะตี มวยคู่ที่สองวันนี้ต้นกล้ามวยไทยหญิงครับ วันนี้ก็ กรรมการคุณสุนทรศรีบัวลานะครับมีอาจารย์ชาติชายอาทิตย์ตั้งทรงพลกิจเกียรติแล้วก็อาจารย์ยงภูมิริศาสตร์นะครับมนริศาสตร์ครับ อ่ะมาดู
อาจารย์ยันยงมริศาสตร์นะครับ
อ่า ดูครับขยับแข้ง ขวายาวหลุดอ้าว นี่ครับแข้งขวาโอ้โห ถีบ
เป็นโหมดต้นกล้าพี่น้องเราได้ดูได้ชมคู่สอง
แข้งขวายาวๆ ดูครับนี่ครับ โอ้โหสาวจอมตะลุยจากภูสิงห์เลยครับวนาสวรรค์ครับ อ่า
พี่น้องฝั่งวนาสวรรค์ฝั่งภูสิงห์นี่มาชกอุบลเยอะนะช่วงนี้หมอต้นกล้าเนี่ยเก้าอี้นั่งกับถาดราคา
ถาดอยู่ไหน
เอ่อถาดรองน้ำกับเก้าอี้นั่งด้วยค่ะเดี๋ยวน้ำมันจะท่วมเวทีนะคะ
เออ ใช่ที่มันจะลื่นนะดิ
เพราะว่ามวยเรานี่ประมาณสี่สิบกว่าคู่นะคะ
อาจารย์นักบินนะครับเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับเจ้าหน้าที่
เก้าอี้เก้าอี้ตรงมุมด้วยครับกับถาดด้วยครับ
เอาละครับมาดูกันต่อครับนี่ยกสองครับ พรทิพย์กับทีมล็อกแหมดูครับ ตอนนี้ทีมล็อกเนี่ยยังไม่ได้ล็อกนะครับทีม เอ่อยังโดนแข้งโดนนี่แข้งอีกทีนึงเอาทีมล็อกกองเชียร์เอาลุ้นหน่อยกองเชียร์ทีมล็อก เอา ทีมงานววนาสวรรค์ครับจากภูสิงห์ครับแดง เสลภูมิครับศิษย์ภูหลวง ดูการออกอาวุธ ยัง ตีกันไม่ถนัดครับอาจารย์สุนทรแยกครับ ยกสองยกสอง เวลามีน้อยครับสามยกรีบออกอาวุธ ไม่มีเวลาให้มามองหน้ามองตากันแล้ว กดลงมาตีได้ไหม ทีมงานววนาสวรรค์ครับภูสิงห์ หลวงปู่สวงเลยครับ
คู่ต่อไปรับนวมสวมใส่อยู่ในสภาพที่พร้อม
เอาเตะขวาต่อยขวาต่อยซ้ายเตะขวาแข้งขวาโอ้มาเป็นชุดมาเป็นชุด
มวยหญิงคู่ที่สองยกสอง
เดินเข้าไปจับแทง
พรทิพย์ช่างหนอง
ที่มาตีครับแม่พรทิพย์
รถเกี่ยวซิ่งนี่แดง
พรทิพย์แม่อดีตนางสาวนางงามจักรวาลเลยครับ
ทีมล็อกสิบภูหลวงน้ำเงิน
พรทิพย์นาคหิรัญกนกครับนางงามจักรวาลครับอ่ะมาวันนี้มาพรทิพย์ววนาสวรรค์แม่
ยกสุดท้ายค่ะยกสุดท้าย ยกสุดท้ายค่ะของคู่ที่สอง ที่เราลำดับไว้แดงนี่พรทิพย์น้ำเงินคิมล็อก คู่ต่อไปคู่สามก็ จะไปที่น้องฟางกับน้องใบเฟิร์นนะคะ
ตอนนี้ทาง เมืองพานเล็กนะครับมีมาแล้วห้าพันนะครับ ให้ มังกรขาว ส่งมาด้วยห้าพันนะครับ
เอาละครับดูครับเป็นยังไงครับแหม ตอนนี้ ทางวนาสวรรค์นี่ไม่ลอยนิดนึงนะครับดูแข้งขวาครับแม่จากเสลภูมิ ไม่สู้ไม่มีรู้ชนะครับต้องขยันออกอาวุธทั้งคู่ครับ ทีมงานจากเสลภูมิบอกเดินโดนทีบเดินแข้งขวา ดูครับพรทิพย์จังหวะสองครับแม่ พรทิพย์ช่างหนองรถเกี่ยวซิ่งครับ ทีมล็อก อ่าตอนนี้
วันนี้ขอบคุณทางภูหลวงด้วยนะครับนำเข้าประกวดถือว่าสุดยอดนะทีมงานของภูหลวง
โอ้ เอาละครับ สงครามสงบแล้วครับรอผลสักครู่ครับส่งผลกิจเกียรตินะครับ บรรยงมูลสารนะครับ แล้วก็ทางด้านชาติชายอาทิตย์ตั้งครับคำตอบสุดท้ายครับอาจารย์สุนทรชูไปที่ พรทิพย์ภาวนาสวรรค์ครับ จากภูสิงห์เข้าเส้นชัยไป
พลรีสอร์ทที่ เทศบาลสองชั้นกระสังนะไปให้กำลังใจกำลังนิรันดร์ครับข้าวเหนียวกับเทพคำนินยี่สิบกันยายนเอาเชิญท่านผอครับ
โอ้นี่ครับบนเวทีครับมวยหญิงอีกคู่ครับต่อยกันเป็นคู่ที่ห้านะครับคู่นี้ ทางด้านน้องโอกับดอกไม้ไฟครับแปดร้อยบาทรางวัลล่อใจ เอาว่ายังไงครับ
พอเอาทิศครับเงินมัดจำนี่คือผู้ชนะได้ไปเลยนะครับถือว่าเป็นทุนการศึกษาไปเลย ไม่เกี่ยวกับคนเก็บทุนการศึกษานะครับ ครับผม
เอาละครับโดนหมัดโดนเข่าโอ้โหคีบแล้ว แม่นี่ครับผู้ใหญ่ใต้คลองผู้ใหญ่ใต้คลองโอซอกแม่เอาแล้วดูเหลือเกินวันนี้ผู้ใหญ่ใต้คลอง
มวยหญิงมวยหญิงรุ่นใหม่
แม่จากผาโคมนะครับ
โอ้
นี่ครับเสียบ คีบตอก เอาละครับผู้ใหญ่ใต้คลอง วันนี้ก็มี นี่ครับโอ้สันติเล็กนะครับบางสั่งลุยกำลังเก่งตอนนี้สันติเล็ก คุณแม่มาด้วยนะนี่สันติเล็ก
อะไรเรา
อ่ามองหาอยู่คนพูดอยู่ไหนวะ
อ่าขอบคุณท่านกำนันนิรันดร์ภาคานะคะนี่แจ้งข่าวดีมาสำหรับการเปรียบมวยต้นกล้าแท้ๆชกไม่เกินห้าครั้ง
ครับ ครับผม
เดี๋ยวติดตามติดตามค่ะว่าจะเปรียบวันไหนเออจะชกวันไหนที่ค่ายมวยสิทธิ์ผู้ใหญ่นิรันดร์
บ้านกลางนาบ้านกลางนา
ครับเออบ้านกลางนาต้นกล้าแท้ๆชกไม่เกินห้าครั้ง เดี๋ยวเปรียบวันไหนเดี๋ยวจะแจ้งข่าวให้ทราบนะ
โอ้โดนหมัดเนาะหมัดหมัดลุยลุยโอ้มี
โอ้ย
ที่ลานม้วนแผ่นดินเอาโดนหมัดอีกแล้ว โอ้ครับ โดนหมัดแล้วเลยหันไปหันขวา
โอ้ย คน
จิตผู้ใหญ่นิรันดร์
แล้วก็คู่สิบเอ็ดให้เป็น เพชรมงคลกับเพชรสายชนนะคะสิบเอ็ด สิบสองไปที่ลำดับที่สิบแปดค่ะพุทธคุณกับเพชรบ้านน้อยนะคะสิบสอง
เอาละครับมาดูยกสองนะครับ อาจารย์สุนทรศรีบัวลาครับทำหน้าที่ต่อครับ วันนี้ไม่มียกนะครับต้องอาศัยความจำนะครับ ผู้บรรยายต้องจำให้ดีนะครับ กรรมการด้วยนะครับ
เดี๋ยว เดี๋ยวโดนพักของช่องเจ็ดเลยช่องเจ็ดโดนพักงานโอ้
เอาละครับ ทีมงานบังสั่งลุย ทีมงานผู้ใหญ่ใต้คลองแข้งขวา เตะขวาต่อยขวาเตะก็ต่อยขวาต่อยขวาเอา เอาเอาโดนนับแล้วครับอาจารย์สุนทรนับแล้ว มุมกลางลูก จบเลยครับ
จบเลยไม่เคลื่อนไหวจบเลย
อ่า
เออ แม่ผู้ใหญ่ใต้คลองวันนี้ น็อกเอาท์เลยครับ
เก่งๆครับหมาน แล้วก็ให้กำลังใจทางด้านน้องโอด้วยเดี๋ยวก็